Catch the rush hour power
เหตุ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เราทราบกัน
ใช่อ่าตามเล่าให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฟังหน่อยนะ
ก็เป็นไทม์ไลน์คร่าวๆก่อนนะฮะเป็นไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ
ครับ
สิบสี่นาฬิกานะฮะคร่าวๆโดยประมาณเนี่ยคือ
อ๋อเหรอนึกว่านึกว่าเกือบสี่โมงเย็นไม่ใช่เหรอ
คร่าวๆ
อ๋อคร่าวๆ
ไทม์ไลน์มันใกล้ๆกันเลยนะพี่ตั้ม
อื
ใช่คือไปเข้ามาในจะสี่โมงเย็นละนะฮะก็มีรับแจ้งกันก่อนว่ามีเหตุเสียงปืนเนี่ยดังขึ้น
ม อ่า ครับ
ภายใน ศูนย์การค้าดังย่านปทุมวัน นะก็เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยคือ
ก็สยามพารากอนน่ะเขาก็เอาลงข่าวกันหมดแล้ว
อ่าเขาก็มีรายงานขึ้นมาว่ามีเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นที่บริเวณชั้นหนึ่งของห้าง
อ่าฮะ ครับ
นะโดย เห็นบอกว่าตามภาพเนี่ยก็คือคนที่ได้ยินเนี่ยคือวิ่งออกมาจากตัวห้างนะ
อืม คือในช่วงแรกนี่คือได้ยินประมาณเท่าไหร่สามสี่นัดประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ประมาณนี้
เขาก็เลยเฮ้ยตอนแรกเขาคือได้ยิน เอางี้จากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
ครับครับ
แล้วก็เล่าให้ทางทีมฟังว่าทีมงานฟังว่าได้ยินเสียงครั้งหนึ่งก่อนก็คิดว่าไอ้หม้อแปลงระเบิด
ครับ อืม ครับครับ
หลังจากนั้นมาต่อกันปุ้งปุ้งปุ้งบอกไม่ใช่แล้วก็ทุกคนก็วิ่งกันอย่างเดียวเลยล่ะ
ใช่หลายๆท่านก็
อ่า
สอบถามเข้ามาเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีเหตุการณ์นี้
อืมอืม ครับ
นะซึ่งภายหลังเองเนี่ยก็มีการรับรายงานว่า มีการอพยพคนออกไป
อ่า
จากตัวห้างแต่ว่าบางส่วนก็อาจจะมีอยู่ด้านในแล้วก็มีการปิดทางเชื่อมออก
อ่า
อ่าในด้านต่างๆนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเองเนี่ยก็มีการเข้าไปควบคุมสถานการณ์
ครับ
นะโดยของทางด้านเจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็ภายหลังที่มีการได้ยิน
อือฮึ
เสียงปืนดังหลายนัดใช่ไหมพี่ตั้ม
ครับ
ก็ทางเจ้าหน้าที่เขาไปจุดเกิดเหตุรวมทั้งท่านท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกนะก็คือทางพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์นะก็ได้เปิดเผยนะทางโทรศัพท์ว่าเหตุการณ์เนี่ยยิงกันในห้างดังกล่าวนั้นเนี่ย
ครับ อืม อืม
เอ่อเป็นเรื่องจริงนะตอน
อืม
มีคนสอบถามเข้ามาใช่ไหมทางท่านผู้การนหกเองเนี่ยท่านก็บอกนะเป็นเรื่องจริงแล้วก็ตำรวจสน.ปทุมวันเนี่ย
ครับ อ่า
คือก็ตอนนั้นเนี่ย เร่งในการช่วยเหลือแล้วก็อพยพ ผู้คนที่อยู่ในห้างแล้วก็บริเวณใกล้เคียงออกจากพื้นที่ดังกล่าวเพราะว่าก็ห่วงห่วงเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูอยู่ก็จะเห็นคลิปว่าเนี่ยหลายๆคนก็คือออกจากจุดดังกล่าวออกมาคือเหตุการณ์มันแบบมัน
ค่ะ ครับ อืม ชุลมุนเนี่ยยังไม่รู้ที่มาที่ไปคือตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปตรงไหนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่พี่ตั้ม
ก็ต้องเอาคนออกจากห้างก่อน
ใช่ใช่
แล้วที่สำคัญวันนี้มีคอนเสิร์ต
อ่าฮะ อืม
จะเริ่มตอนห้าโมงเย็น
อ่าใช่
แล้วก็แน่นอนครับแฟนๆที่จะไปคือเป็นคอนเสิร์ตของช่องโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
อ่า
อ่า
ครับก็
แฟนๆเขาก็ต้องรีบไปกันก่อนแหละใช่ไหมล่ะ
ก็มีทั้งแฟนคลับมีทั้งสื่อมวลชนนะฮะรวมโอ้โหหลายร้อยคนเนี่ยคือที่เขาจะมาให้กำลังใจกันที่ศิลปินที่เขาชื่นชอบนะฮะแล้วก็คือหลังจากนั้นเองเนี่ยเนี่ยแหละภายหลังที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เห็นว่ามีการเปิดเผยว่า
เออ เออ ครับ อ่า ครับ
โอ้ก็มีการประกาศขอความร่วมมือนะฮะ
อืม
ประชาชนเนี่ยจากข้างในเป็นระยะแล้วก็เนี่ยโหคือแบบต้องต้องระวังอ่ะคือด้านในคือเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงใช่ไหมแล้วก็
ครับ อืมเข้าใจ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเร่ง ควบคุมสถานการณ์ในจุดดังกล่าวด้วยนะครับแล้วก็
แล้วอืม
ใช่ครับพี่ตามแล้วก็ต่อมาเนี่ยในช่วงห้าโมงเย็นนะก็มีการรายงานว่าทางท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับก็สั่งการให้พันตำรวจเอกภัทรพล
ครับ ครับ ครับ
ปัทมวงศ์ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนนะกองบังคับการปราบปรามเนี่ยก็ให้นำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษ
ครับ
นะก็เป็นชุดหนุมานของกองปราบนะฮะพร้อมอาวุธครบมือเลยนะล่ะลงพื้นที่เข้าตรวจสอบกรณีดังกล่าวนะส่วนทางด้านของพลตำรวจโททิติแสงสว่างก็คือท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเองเนี่ย
อะฮะ ครับ ครับ
ก็ได้บอกผู้สื่อข่าวเหมือนกันถึงความคืบหน้าในจุดดังกล่าวนะว่า
อืม
ก็มีการมีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็หลังจากนั้นสามารถเข้าไปในพื้นที่และควบคุมสถานการณ์ได้
ครับ
อย่างที่ภาพเราเห็นแล้วก็รายงานไปก่อนหน้านี้ว่าสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุไปได้
เป็นเด็กชายอายุ สิบสี่ ปี คุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ครับ
อายุ สิบสี่ ปี แต่ดูจากภาพในเบื้องต้น
ครับ
คือเอาเป็นว่าตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้ลงในในโซเชียล แต่แต่สื่อเราคือทีมเราเนี่ยเราก็ก็ส่งข่าวกันอยู่เบื้องหลังนะฮะ
ครับครับ
เห็นแล้วเอ๊ะเป็นเด็ก ไม่ไม่คิดไม่คิดว่าเด็กเลย เพราะดูแบบว่าเหมือนเป็นชายสูง
อืมอืมใช่ครับ ครับ ใช่
ตัวสูงอะนะ
อ่าดูดูรูปร่างแบบภาพเอ้ยดูน่าจะเป็นผู้ใหญ่
เหมือนจะผมยาวด้วย
ใช่
เหมือนจะแบบนั้นนะ
ใช่ ใช่
เราก็ไม่ได้คิดถึงเด็กเลย แต่พอจับได้เรียบร้อยนะ
ครับ
มีบัตรประชาชนมาโชว์
ครับ
เด็กอายุ สิบสี่ ปี เด็กผู้ชาย
ตกใจเหมือนกันนะฮะ
โอ้
ใช่แล้วก็ที่เกิดเหตุนั้นเนี่ยที่สน.
อ๋อ
ปทุมวันเขารายงานเพิ่มเติมนะครับกรณีดังกล่าวเนี่ย
ครับ
อ่าโอเคผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุเด็กสิบสี่ปี
อืม
ปืนที่เจอในจุดเกิดเหตุนั้นเป็นปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหรือเก้ามมยี่ห้อกล็อกสิบเก้านะคุมตัวได้ที่บริเวณชั้นสามส่วน
ครับ ฮะ อืม
เสียชีวิตและบาดเจ็บนั้นขอรอในเรื่องของตัวเลข
ไม่รู้ยิง คือมีทั้งผู้ได้รับบาดเจ็บแน่ๆนะฮะแล้วก็มีผู้เสียชีวิต
ใช่ ใช่ครับ เคลื่อนย้ายตัวผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นเนี่ยไปที่โรงพยาบาลในพื้นที่ก่อน
อ่า
เดี๋ยวผมเพิ่มเติมหน่อยครับพี่ตั้มคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอันนี้กลับไปดูข้อมูลล่าสุดกรณีเหตุที่
ครับ
ปทุมวันกัน
อ่าฮะ
ล่าสุดดูจากนอกจากการจับกุมผู้ก่อเหตุแล้วก็พบอาวุธปืนแล้วเนี่ย ตามรายงานเห็นว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ครับ
คร่าวๆเนี่ยตอนนี้เดี๋ยว บาดเจ็บทั้งหมดสี่รายอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สามราย
อืม ครับฮะ
ตำรวจโรงพยาบาลตำรวจหนึ่งรายนะแล้วก็รายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตตอนนี้คือได้รับการยืนยันในเบื้องต้นก่อนนะครับสามรายด้วยกัน
ครับ ครับ